ฮัลโหล โอ้โห ให้พระลงโทษอย่างหนัก พระลงโทษอย่างหนัก โอ้ my god โอ้โห โคตรเซ็ง ทุกคนมันเป็นเองอะทำไงดี กลับมาก่อน <laughs> ทุกคนกลับมาก่อนค่ะ เน็ตหลุด โอ้โห โคตรเซ็ง เซ็งจริง แอดมินเซ็งจริงค่ะทุกคน เน็ตหลุดเด้อ เน็ตหลุดเด้อพี่ กลับมากันก่อน กลับมากันหรือยัง <laughs> ทุกคนกลับมาก่อน กลับมา กลับมากลับมากลับมา เน็ตหลุด เน็ตหลุดอ่ะทุกคน แล้วมันก็ไม่กลับมา แล้วเราก็เลยต้องไลฟ์ใหม่อีกหนึ่งรอบ ขออภัยด้วย กลับมา คนกลับมาเดี๋ยวนี้ฮ่าฮ่าฮ่าเซ็งเลยอ่ะ ทุกคนมินขออภัยด้วยจริงๆนะคะมินก็ไม่ทราบมันจะเป็นแบบนี้ มากันหรือยัง <laughs> ทุกคนกลับมาก่อน โห เมื่อกี้แบบอุตส่าห์มีคนเข้ามาดูตั้งแบบเยอะเป็น10กว่าคนเลยอะ เสียดาย มาจากช่องเฮียหลีครับ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณ027ธีรพัฒน์ทับทิมนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากช่องเฮียหลีเหรอคะ สวัสดีนะ กติกาง่ายๆเลยนะคะ เครดิตฟรีนะคะให้เพียงขอ3แชร์นะ แชร์ไลฟ์นี้นะคะ ลงกลุ่ม3กลุ่มนะ แชร์ลงกลุ่ม3กลุ่มนะคะ เสร็จแล้วนะคะแคปหลักฐานส่งให้ทางไลน์ตรวจสอบนะคะ ในส่วนของไลน์แอดมินปักหมุดเอาไว้แล้วให้ทางช่องแชทฮะหลุดเหรอคะแอดใช่แล้วแอดมินโอ้โหหัวเสียมากเลยอะ เซ็งเลยอะมันหลุดเองนะคะทุกคนนะแอดมินก็พูดไปเหอะพูดปากเปียกปากแฉะไปก็ไม่รู้ตัวว่ามันหลุดตั้งแต่ตอนไหน แชร์แล้วครับ3กลุ่มอุ๊ยน่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณหลินอี้ฟง <laughs> ชื่อเรียกยากเวอร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แชร์ให้แอดมินแล้วนะ ยังไงก็รอรับเครดิตฟรีกันได้เลยนะคะ ทุกคนนะ ใครที่ได้รับแล้วนะคะ อย่าลืมกลับมารีวิวให้แอดมินด้วยนะ ได้รับไม่ได้รับยังไงอย่าลืมกลับมารีวิวให้แอดมินด้วยนะคะโอเคไหม รอแอดมินตอบโอเคเลยนะคะ โอเคเลยเด้อ ทุกคนแชร์กลุ่ม3กลุ่มนี้คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นกลุ่มอะไรก็ได้นะทุกคนนะแอดมินไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าจะต้องเป็นกลุ่มไลน์หรือกลุ่มเฟซเท่านั้นนะคะ กลุ่มอะไรก็ได้เลยค่ะทุกคนแต่ขอให้เป็นกลุ่มที่มีสมาชิกนะคะ300คนขึ้นไปแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเกิดทำตามกติกาแล้วก็ ส่งให้ทางแอดมินตรวจสอบนะคะทุกคนนะ